สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BlackMeetChannel นะครับ วันนี้เรามาอยู่เกม Auto Chess ซีซั่นที่ 31 นะครับ มาดูกันครับว่าวันนี้เราจะเล่นปราสาทอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มมาก็ Heavy Bomber ครับก็บินยิงจรวดของเรานั่นเองครับ มาดูครับว่าคลิปรอบแรกจะมีอะไรให้เราเลือกบ้างนะครับ มาครับ 2 ตัว ตอนนี้เหลือตัวสุดท้ายครับ มาครับตัวสุดท้าย นี่แน่ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่ 2 ครับ รอบที่ 2 โอ้โห ไม่มีอะไรน่าสนใจครับ เอา Sky Breaker มาก่อนแล้วกันครับ ตอนนี้ เผื่อเปิดประสานก็บินขั้นที่
Now that you've seen me, guess it's time for you to go
1 กับ ในส่วนของ
Go on,
เครื่องจักรครับ โอเค มาดูรอบที่ 2 มีคลิปอยู่ 3 ตัวนะครับ เดี๋ยวมาดู เมื่อกี้เราไม่ได้เปิดในส่วนของกล่องนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูรอบที่ 3ดีกว่าครับ รอบที่ 3อ่าฮะไม่มีอะไรเลยครับ
Prince Charming.
ก็เอาเป็น
I'm a horseman in black.
เอาเวน ไนท์แล้วกันครับ เปิดกล่องมาแรกก็เป็นแหวนบิงนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของ cover นะครับ ไม่ได้ใช้ก็รีไปครับมีคอนสตันมาครับ ใส่ให้อเวนไนท์ไปแล้วกันนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเรามาเก็บชนะให้อเวนไนท์ไปก่อนครับ จะได้โหดเหมือนคลิปก่อนๆหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวมาลองดูครับ รอบที่ 3 ครับ ตัวท้ายเรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่ 4 ดีครับ รอบที่ 4มี ในส่วนของแพนด้าครับ ลงเลเวลไปแล้วก็เอาแพนด้ามาครับ เปิดกล่องมา ค้อนสายฟ้าของเราก็มาแล้วครับ ใส่ให้อเวนไนท์ไปครับ มาดูรอบที่ 4 ครับฝั่งตรงข้าม เปิดในส่วนของ ยังไม่ได้เปิดภาษานะครับ แต่ว่ามีก็บิน 2 ตัวนะครับ แต่ดูจากลักษณะน่าจะสู้ไม่ไหวครับ เขามี 2 ดาวครับ ไหวไหมไม่น่าจะไหวครับ เรียบร้อยครับแพ้ไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่ 5 ครับ รอบที่ 5 ก็ไม่มีอะไรน่าสนใจครับ ตอนนี้ ก็เอา Stone Spirit มาครับ ตอนนี้สปิริตก็น่าเล่นครับ ตอนนี้มา 2 ตัวแล้วครับ ฝั่งตรงข้าม เป็นภาษาวิทย์ก็ไม่ใช่เป็นดูอิดนะครับ แล้วก็ภาษาในส่วนของ มนุษย์ก็มีแค่เฟมิซาตัวเดียวนะครับ เรียบร้อยครับ ไม่ไหวครับ แพ้ไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่ 6 เลยครับ รอบที่ 6มีโซเบเกอร์นะครับ 1 ตัว แต่ก็ยังไม่ซื้อนะครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอภาษาในส่วนของ Knight ขั้นที่ 1นะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดภาษาอะไรเลยครับ มีแต่แพนด้านะครับ ไม่แน่ใจว่าจะได้ตัวแพนด้าหรือเปล่าครับ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้ มี Dragon Knight มาเพิ่มครับ 1 ตัว ก็
I'm a magic user, not a magic fountain.
ซื้อน้องสเกลมาครับตอนนี้ ลงเลเวลไปครับ ลงน้องสเกลแล้วก็ เปลี่ยนในส่วนของ ตัว Sky Breaker นะครับ ด้วย Dragon Knight นะครับ ก็เมื่อกี้ใส่แหวนวิ่งให้กับ Dragon Knight นะไปตุ๋ยข้างหลังครับ นี่แน่เปิดภาษา Knight ขั้นที่ 1ครับเรา ตอนนี้ฝั่งตรงข้าม ไหวหรือเปล่า Beast ครับเจอกับ Beast ครับไหวไหมเอ่ย ไหวไหม น่าจะพอไหวครับสูสีครับนี่แน่นิดเดียวเรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่8ครับWater Spirit แล้วก็แพนด้ามาอีกหนึ่งครับ เอาเวน Knight เดี๋ยวใส่ item ให้ในส่วนของ Dragon Knight แล้วกันนะครับตอนนี้เพิ่ม damage ให้ Dragon Knight ครับDragon Knight ไปถึงหลังครับนี่แน่แปลงร่างเรียบร้อยไปครับหญิงแกร่งไหวไหมเอ่ยดูจากลักษณะอาจจะไม่ไหวนะครับ ไหวไหมเอ้ยสูสีครับสูสีไหวอยู่ครับ God of War ตัวสุดท้ายนี่แน่เรียบร้อยชนะไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่9ครับ มี Evil Knight แล้วก็ Light Blade Knight นะครับ ก็ ซื้อมาก่อนแล้วกันครับ2ตัว ไปครับรอบที่9ฝั่งตรงข้าม เจอภาษาก็บินขั้นที่1ครับ แล้วก็เขามีภาษาในส่วนของเครื่องจักรขั้นที่1ครับไม่แน่ใจว่าไหวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมารอดูครับ Dragon Knight ไหวไหมดูจากลักษณะอาจจะไม่ไหวนะครับเขาเหลือเยอะเกิน Heavy Bomber ตัวสุดท้ายครับเรียบร้อยครับแพ้ไปครับตอนนี้ โอเค Evil Knight มาอีกหนึ่งครับ มาดูคลิปรอบที่10ดีกว่าครับตอนนี้เรายังไม่2ดาวสักตัวนะครับ ก็เอาแพนด้าออกไปครับแล้วก็เอา Heavy Bomber ทิ้งไปครับตอนนี้เปิดภาษาในขั้นที่2ครับ ลงเร็วไปครับ ลงแพนด้าอีกรอบหนึ่งครับ ตอนนี้ เราเปิดภาษามนุษย์เพิ่มนะครับ มาดูครับว่ารอบที่10จะได้ไอเทมอะไร นะครับแล้วก็ในส่วน relic มีอะไรให้เลือกบ้างครับนี่แน่ตัวท้ายเรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่11ดีครับรอบที่11ไม่มีอะไรเลยครับ ก็เปิด relic ดีกว่าครับ น่าสนใจ ตอนนี้ก็มีเคียวครับ ไม่สนใจเท่าไหร่ครับก็ random ครับไม่ค่อยดีครับ ของไม่ค่อยดีครับตอนนี้ ฝั่งตรงข้าม เจอปราสาท Beast นะขั้นที่1ครับแล้วก็มี Warrior ขั้นที่1ครับ ไหวหรือเปล่า ตอนนี้ไหวไหมเอาเวนไนท์ตีตีเข้าไปตีเข้าไปตัวท้ายครับน้องออต้าเรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่12 Dragon Knight มาอีกหนึ่งครับ แล้วก็มี Goddess of War มานะครับลงเลเวลไปครับตอน
You may be tough, but I majored in breaking tough ones.
นี้ รอบที่12ครับ ฝั่งตรงข้ามเจอปราสาท Beast ครับ Beast ขั้นที่2นะครับ แล้วก็มีดูกิตครับ มีในส่วนของนกฮูกครับไปครับนี่แน่ตี Dragon Knight ไหวหลังครับไหวหรือเปล่าจากลักษณะโดนลุมอาจจะไม่ไหวครับเรียบร้อยครับแพ้ไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่13 Water Spirit ขึ้น2ดาวตัว ที่1ครับ
The human body's 70% water.
ลงเลเวลไปครับตอนนี้
Now that you've seen me,
เน้นเลเวลไปก่อนครับตอนนี้ ไปครับฝั่งตรงข้ามเจอปราสาท Warrior ครับแล้วก็มีในส่วนของ เกฟแคนนะครับหรือออกแดงของเราเองครับไหวหรือเปล่าเอ่ย ตอนนี้เราแค่ ดาวเดียวทั้งหมดครับฝั่งตรงข้าม น่าจะโหดกว่าเราครับไม่น่าจะไหวครับเรียบร้อยครับแพ้ไปครับตอนนี้ เดี๋ยวคือเลเวล7ครับ ลงเลเวลไปครับตอนนี้ Stone Spirit มาพอดีครับ
You can't get blood from a stone.
ก็เดี๋ยวเอา Goddess of War ลงไปก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้ รีไม่เจออะไร ครับ
I am the knight, the Bat Knight.
มีโทครับ ตอนนี้โทลงไปแทนแพนด้าครับแพนด้าไม่ได้ใช้แล้วครับตอนนี้เปิดภาษาในขั้นที่3แล้วนะครับ ก็ถือว่าดีครับรีเลือดเด้งเลือดครับก็ถือว่าค่อนข้างช่วยได้เยอะครับ อยากจะตายก็เด้งเลือดขึ้นครับนี่แน่2ตัวสุดท้ายครับ เรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่15ครับรอบที่15ก็ไม่มีอะไรครับลงเลเวลไปครับ เดี๋ยวมาดูครับ รอบที่15มาดูว่าคลิปฝั่งตรงข้าม จะได้ไอเทมอะไรครับ แล้วก็ในส่วนของกล่องเขียวมีอะไรให้เราเลือกบ้างครับเก็บตังค์ไปครับตอนนี้4ตัว3ตัวสุดท้ายครับมาครับแล้วก็ Knight ตีครับนี่แน่นี่แน่นี่แน่ ตัวสุดท้ายเรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้ ได้ไม้กายสิทธิ์ครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ก็เดี๋ยว เปิดกล่องครับ ไม่มีอะไรดีเลยครับ ก็แรนดอมไปครับโอ้โหได้กันเวทครับก็ไม่ดีครับ ก็รีกล่องไปครับ มีไม่มีกระซบช่วยได้เยอะครับ ใส่ให้ Dragon Knight ไปครับตอนนี้ จัดตำแหน่งใหม่นิดนึงครับ เจอภาษาในส่วนของ บีทอีกแล้วนะครับแล้วก็มีในส่วนของก็บินนะครับไปครับนี่แน่ไปครับ ตอนนี้เหลือตัวสุดท้ายแล้วครับ Heavy Bomber ลุมครับนี่แน่เรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่17ครับลงเลเวลไปครับตอนนี้ ขาดอีกนิดนึงครับรีดีกว่าครับ อาโบก็น่าสนใจแต่ไม่เป็นไรครับลงเลเวลไปเลยครับแล้วก็ลงในส่วน Water Spirit ลงไปครับ ฝั่งตรงข้ามเจอภาษา ในส่วนของนักเวทครับ นักเวทและมังกรนะครับดูจากลักษณะฝั่งตรงข้ามน่าจะเล่นมังกร5นะครับเห็นมีในส่วนของ เอลเดอร์ครับเรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้ มีโลกาครับเอาเงิน5 บาทดีครับนี่เปิดตัวแรกครับ แล้วก็เอา Cannon ครับ Cannon ลงไปแทนในส่วนของ Light Blade Knight ครับแล้วขายทิ้งครับไม่ได้ใช้ครับลงเรื่อยไปครับตอนนี้ ไปครับ ฝั่งตรงข้ามปราสาทก็บินกับเครื่องจักรนะครับแล้วก็มีในส่วนของ เลวี่บอมในส่วนของ ตัวเคียวนะครับเคียวปักหัวครับตัวสุดท้ายน้องแมวครับลุมครับเรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่19เลยครับ มี Dark Spirit ครับ
Is someone afraid of the dark?
Water Spirit ก็มาอีกหนึ่งครับ
The human body's 70% water.
รีหาตัวนิดนึงครับ
Now that
Stone Spirit ขึ้น2ดาวครับล็อกไว้ก่อนแล้วกันครับตอนนี้
Stone cold.
ตอนนี้ฝั่งตรงข้าม เจอประสานขนนกนะครับ แล้วก็มี Hunter ครับ มา2ตัวครับไหวหรือเปล่าเอ่ย Dragon Knight ดาวเดียวก็ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ครับนี่ไงไหวไหมเอ่ย ดูจากลักษณะน่าจะไหวครับเรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่ 20ดีครับ Dark Spirit นะครับลงเลเวลไป
Is someone afraid of the dark?
รีหาตัวก่อนดีครับลงเลเวลไปอีก2ครั้งครับ ตอนนี้เลเวล8นะครับมาดูครับรอบที่20 creep 2ตัวจะมี item อะไรให้เราบ้างไหมหรือว่าไม่ได้ครับแล้วก็มาดูครับ relic นี่แต่3บาทได้แน่นอนครับตัวสุดท้ายครับเรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้ มาครับกล่อง relic ครับรอบที่21น้อง สเกลขึ้น
I'm a magic user.
2ดาวครับแล้วเอาเวนไนท์มาอีก1ครับ
I give you my blessing.
เปิดกล่องครับ เป็นในส่วนของ วงแหวนพันธมิตรครับ รีมาโชคดีแล้วได้เอาเวน
One night,
ไนท์มาอีก1 ครับ
one horse, more powerful than 1,000 soldiers.
รีหาตัวนิดนึงครับมีในส่วนของไข่ครับใส่ให้ Dragon Knight ดีกว่าครับ
The You may be tough.
ไฟสปิริตแล้วก็ในส่วนของ Goddess of Night ครับ ไหวครับ นี่ครับ Dragon Knight ตีไหวหรือเปล่า อาจจะไม่ไหวหรือเปล่าโดนลิงครับไหวไหมไม่น่าไหวครับเรียบร้อยครับแพ้ไปครับตัด
Listen to I'm an Easter egg!
ไฟสปิริตขึ้น2 ดาวครับแล้วไข่มาอีก1ครับ
You found me!
ตอนนี้ ลงเอาไฟสปิริตครับเป็นตัวแท้งครับตอนนี้ขยับตำแหน่งนิดนึงครับ ครับฝั่งตรงข้าม ดูแต่ลักษณะเป็นก็บินชัวร์ ก็บินของเขาขั้นที่2ครับไหวหรือเปล่าเอ่ย ไหวไหมไหวไหม ตีนี่แน่นี่แน่ตัวท้ายเรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่23ครับไม่มีอะไรครับ ก็เดี๋ยว น่าจะต้องลงเลเวลไปก่อนนะครับเมื่อกี้ ไปครับ Dragon Knight ตอนนี้เจอนักเวทครับเวทขั้นที่2นะครับแล้วก็3ตัวท้ายครับสุดท้ายวินเทอร์ครับ ไหวไหมเรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้ ที่ถามว่าไหวไหมไม่ใช่เรานะฝั่งตรงข้ามนะครับ Dragon Knight ซื้อครับ Force Knight ไปครับตอนนี้รอบที่24นี่แน่เป็นศูนย์เจ้าหมูข้างหลังครับ 3 ดาวแล้วครับตอนนี้ แต่ Dragon Knight เราก็ตีกระจายครับ ก็ถือว่าดีขึ้นเยอะนะครับใน patch นี้ โอ้โหโดนลุมครับไม่น่าจะไหวครับโดน stun เรื่อยๆเรียบร้อยครับแพ้ไปครับตอนนี้ ไปครับ Force Knight ขึ้น2ดาวครับตอนนี้ลงเลเวลไปครับ โอเคคลิปที่รอบที่25ครับเดี๋ยวมาดูครับได้ item อะไรแล้วก็ในส่วนของ กล่องที่เราได้นะครับเดี๋ยวมาดูครับมีอะไรให้เราเลือกบ้างไปครับตัวสุดท้ายได้มานาคิตันมาครับ1แล้วตังอีก3บาทครับเรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่26ครับเวนไนท์ก็มาครับอีกแล้วครับ ซื้อไว้ก่อนแล้วกันครับตอน
Prince Charming, I'm a horseman in black.
นี้ลงเวลไปครับ ตอนนี้ลง Dark Spirit ไปเปิดในส่วนของภาษาน เปิดกล่องมาครับ เหรียญตีเร็วนะครับ ก็เดี๋ยวใส่ให้ ในส่วนของ Dragon Knight นะครับ เอา น่าจะต้องเอากันเวทออกไปครับ ใส่ให้กับ Fire Spirit ครับ ลงเลเวลไปครับตอนนี้ จะขึ้นเลเวล10แล้วครับ ไปครับ Dragon Knight ไปตุยหลังเหมือนเดิมครับนี่แน่นี่แน่นี่แน่ พร้อมเหรอนี่แน่นกคู่ตีครับตีกระจายนะครับนี่แน่ ผลไฟลูกไฟกระจายครับมา ตอนนี้เหลือหมีตัวท้ายครับลิงเรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่27ครับ มารอบที่27ครับ ได้ในส่วนของกระบองตีเร็วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูครับเอาอะไรออกดี น่าจะเป็นถ้วยรีเลือดครับใส่เพิ่ม attack speed ให้กับ Dragon Knight นิดนึงครับ จะได้ตีเร็วๆครับไปครับฝั่งตรงข้ามเจอปราสาท Warrior น่าจะเป็น Warrior ขั้นที่3แล้วนะครับ ตีสะท้อนครับไหวหรือเปล่าเอ่ย น่าจะพอไหวครับนี่แน่สุดท้าย เรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่28ครับ ลงเลเวลไปครับตอนนี้ ก็เดี๋ยว ถ้าจบรอบนี้ น่าจะลงเลเวลไปถึงเลเวล10เลยแล้วกันครับเดี๋ยวมาดูครับ อุ้ย Thunder Spirit 3ดาวครับไหวหรือเปล่าครับเดี๋ยวมาดูครับ โดนลุมครับนี่แน่ลุมไหมครับสุดท้ายลุมไปนี่แน่เรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่29ดีกว่าครับใครมาอีกหนึ่งครับ แล้วก็มีอีวูไนท์กับน้องสเกลมานะครับ ก็ซื้อไข่มาก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวลงเลเวลไปก่อนครับตอนนี้ อีกนิดเดียวครับก็จะขึ้นให้ขึ้น10ไปเลยแล้วกันครับเอาในส่วนของ พีทลงไปครับ พีทสปิริตครับโอ้โหโดน skill กวาดเรียบครับต้องมีกันเวทครับตอนนี้ ไม่น่าจะไหวครับไหวไหมเอ่ย ไม่น่าจะไหวครับ ไหวไหมเอ่ย ไฟสปิริตครับ ไหวไหม นี่แต่เรามีเพิ่มเลือดครับ สูสีครับเรามีกันเวทครับ เดี๋ยวต้องหากันเวทใส่ให้ในส่วนของ Dragon Knight นะครับ จะได้กันเวทจะได้ไม่ตายนะครับตอนนี้เราไม่มีกันเวทครับ เมื่อกี้เราถอดให้กับไฟวิสาครับนี่ครับ มาดูครับแค่ไหนครับมาดูครับโอเคครับฉันเหมือไปครับตานี้ มาดูรอบที่30ดีกว่าครับรีมาครับเจอ Dark Spirit กับ Light Spirit ครับ ใช้ไข่ขึ้นไป2ดาวเลยแล้วกันครับ Light Spirit ครับ ตอนนี้ เลเวล30แล้วในด่านเลเวล30ครับ ทีมเราก็เลเวล10แล้วนะนี่ ถือว่ามาดูครับ โอ้ยดีลิ มาดูครับเปิดกันDragon Knight มาอีกหนึ่งครับ แล้วก็ในส่วนของ relic ครับ มีรังไข่โมโมล่าครับแล้วก็ใส่ให้ในส่วนของ Dragon Knight เลยแล้วกันครับตอนนี้ เปิดกล่องมาครับอ้าวมีโชคดีครับมีกันเวทครับก็ ใส่กันเวทให้ Dragon Knight ครับ เอาของออกไปนะครับ นี่ครับเป็นกันเวทหมู่ครับ นี้ไม่ได้ใส่ไอเทมนะครับที่เหลือนี่แน่เจอแล้วก็ในของเราเข้าไปครับ ไปเข้าไปนี่แน่นี่แน่ คนครับคนกระจายคนกระจายตอนนี้เหลือลิงครับ ตัวท้ายเรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้ ฝั่งตรงข้ามถึงกับแพ้ไปเลยครับเลือดลดไปเยอะครับโซลิปเปอร์มา แต่ไม่ได้ซื้อครับ Water Spirit ขาดอีกหนึ่งนะครับ
Who wants a taste of ladies' freshly baked mortars?
ไปครับ รีหาตัวครับตอนนี้ Water Spirit ขึ้น 2ตัว
The scroll's my blanket,
2 ดาวตัวที่2ครับ
the brush my pillow.
Dragon Knight มาอีกหนึ่งครับ ตอนนี้เราขาด Dragon Knight อีกหนึ่งนะครับแล้วก็รอไข่ขึ้นเป็น2ดาวนะครับ ไปครับ Dragon Knight นี่แน่ ในส่วนของ Cannon ยิงฟรีนะครับ โอ้โหโดน stun ไปครับไหวไหมเอ่ย Dragon Knight น่าจะไหวครับนี้ตัวสุดท้ายเรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่33นี่ครับ โอ้โห โลกาดมากระจุยกระจายครับโอเคครับ ไข่ขึ้นในส่วน Dragon Knight 2ดาว 1 ตัวครับแล้วก็มีใน
But I'm majoring in breaking tough ones.
รังไข่โมโมล่าก็2ดาว อีก1 ตัวครับ ก็น่าจะขึ้น3ดาวเลยแล้วกันครับ Dragon Knight ขายทิ้งครับเปิดมาเรียบร้อยครับ3ดาวครับ Dragon Knight วิ่งไปข้างหลังครับเลือดเยอะไม่พอกันเวทครับตอนนี้ไปหยองครับนักเวทแล้วไง เจอนี่ครับมังกรน้ำแข็งครับตีกระจายครับ เรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้ ฝั่งตรงข้ามแพ้ไปเลยนะครับ โอ้ Water Spirit มาครับ แล้วก็ซึนามิมา
The scroll's my blanket,
ครับ
the brush my pillow.
โซเบกครับ
This is the life.
โอ้โห
Listen to the fire sputtering in the silence of the stars.
มาดูครับจะขึ้น3ดาวหรือเปล่า Water Spirit ครับ ไปครับ
Eat, sleep, and boom!
ค้อนสายฟ้าใส่ให้กับอเวนไนท์แล้วกันครับตอนนี้
The dwarves!
มาดูรอบที่34ครับนี่แน่ Dragon Knight ตีเร็วขึ้นมาครับนี่ตีกระจายครับ เดี๋ยว stun ครับโอ้ยไหวหรือเปล่าน่าจะไหวครับ ตรงข้าม เป็นลิงครับไหวไหมเอ่ยเขาตีเราแล้วเขาติดเป็นแข็งเป็นหินนะครับ เรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้เหลือ3ทีมสุดท้ายแล้วนะครับ
Who wants a taste of ladies' freshly baked mortars?
คลิปรอบที่ 35ก็ มาครับ อเวนไนท์ก็มาไม่ได้ใช้ครับโอ้โหมีสุดครับ โอ้
Is someone afraid of
ตัวก็ถือว่าดีครับ มาดูครับรอบที่35เดี๋ยวมาดูครับคลิปตัวนี้มังกร จะได้ไอเทมอะไรให้กับเรานะครับแล้วก็ในส่วนของ กล่องม่วงมีอะไรให้เลือกบ้างครับเมื่อกี้เห็นแล้วนะ ครับ
It's so boring to be young.
เป็น
Eat, sleep, and
แต่นะครับ ไอเทมใบมีดเงาแล้วกันครับ
boom! The dwarves!
หลบหลีกแล้วก็ตีเร็วนะครับ เอา ตีเร็วออกครับแล้วก็แหวนบิงเอาออกนะครับ เปลี่ยนเป็นในส่วนของแต่นะครับทำให้กลายร่างเป็นมังกรเร็วขึ้นนะครับรีกล่องครับ โอเค ดาบขี้ใหญ่ครับ ก็เดี๋ยวเอาไอเทมออกละกันครับตอนนี้ เอาคอนสตันให้กับอเวนไนท์ครับแล้วก็เอาขี้ให้กับดากอนไนท์ครับ นี้ไม่ต้องบิงครับแต่แปลงร่างเลยครับ ตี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 นี่แน่โดน stun ครับตี ตี ตีเข้าไปครับ ตี stun ครับนี่แน่นี่แน่เหลือคลิปเรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้
Pure
มาดูครับรอบที่37ครับ รีหาตัวนิดนึงครับเอาเวนไนท์
Fake mercy is.
ตัวสุดท้าย ครับแบดโอเมนครับ 5 บาทครับฟรีครับ
Who wants a taste of ladies' freshly baked mortars?
แล้วก็เอาน้องสเกลออกไปครับ แล้วก็ ลงในส่วนของ Water Spirit ครับเปิดภาษาสปิริตที่2ครับ ทำให้ทุกคนมีท่าสปิริตครับเวลาโดนตีทำให้ฝั่งข้ามมีโอกาสติดแข็งครับเป็นหินครับ ตัวท้ายน้องหนอนไหวไหมแพนทอมครับ Assassin นะครับ เรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้ แต่ว่าเราเจอกับลางกัปปี้นะครับ โอเคตอนนี้เหลือ2ทีมสุดท้ายครับ
It's so boring to be young.
แคน นอนยังขาดอีก
Eat, sleep, and boom!
โอ้ Water Spirit ก็ขาดอีกตัวนึงครับขายน้องสเกลทิ้งแล้วกันครับ
The human body's 70% water. Now that you've seen me, guess it's
รีหาตัวเลยแล้วกันครับ แคนนอนขึ้น3ดาวครับเรียบร้อย
Who wants a taste of ladies' freshly baked mortars?
ไปครับรีหาครับ ไปครับ ไม่เจอครับขาด Water Spirit อีกหนึ่งครับจะได้ขึ้น3ดาวครับแต่ไม่น่าจะรอดนะ มาดูครับฝั่งตรงข้ามแล้วก็ไนท์เราถือว่าค่อนข้างโหดครับ นี่แน่นี่ ตีไม่เข้าครับเรียบร้อยครับชนะไปครับฝั่งตรงข้ามเหลืออีกเลือด2ครับ
One fresh kill.
มาครับ รีหาดีกว่าครับแค่ตัวเดียวครับไม่มีให้เราเลยครับโอ้โห
No good.
ไฟสปิริตก็จะขึ้น3ดาว
No
แล้วก็ Dark Spirit ก็จะขึ้น3ดาวครับหาตัวสุดท้ายเขาได้จะสู้เราไม่ไหวครับ ไปครับ เจอ Dragon Knight โหดเกินไปครับนี่แน่นี่แน่เหลือตัวสุดท้ายครับเดียวๆครับสู้ไหวครับนี่ตีครับตีตีเรียบร้อยครับชนะไปครับ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องเรา BlackMeetChannel ด้วยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ